เสร็จเรียบร้อยครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามครับช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ความหนาอยู่ที่ 40 ครับ สูงอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ ไม่เกิน 70 เซนนะครับ กันดินนะครับ ด้านบนจะปูหญ้า แล้วทำบันไดลงครับ อันนี้ก็เป็นที่ แกนลอดเขาชีจันทร์นะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับช่างนุพัทยาครับเบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ แถบนั้นก็ขอบไว้ทำเป็นที่นั่งนะครับ ที่จะสูงกว่าหน่อยครับ อยู่ประมาณสูงกว่าประมาณ 40 เซนครับ ฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ